เอาครับก็กลับมาพบกับผม DJ.C บ้า TV กับครับ อืมประมาณนี้ โอเค เจซีบ้าทีวีนะครับ คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุย เอออยู่คนเดียวนะอุ้ย อาจมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เสียงที่อะไรวะ ไม่รู้ครับอาจจะมีเสียงอาจนะครับอ่ายังไงแม่งก็มีอยู่แล้วสัตว์ อ่าวันนี้เราจะมาเล่น Skywars กันนะครับ มินิเกม Skywars Skywars Sky Sky Skywars ผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน skin ใหม่หมดเลยครับ ว้า skin ตัวนี้เป็นตัวร้ายที่ผมชอบอยู่พอดี นี่ครับอันนี้เลยครับเทพทูว้าว อืมไอสัตว์จะมีคนมาเล่นกับกูไหมเนี่ย เฮ้ย เอานะครับรอรอหนึ่งว้ามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาสัตว์อยู่ไหนวะ เชี่ยอยู่ไหน สัตว์อ๋อนู่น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 เลยครับ แม่ง ไปทำครัวอะไรตรงนู้นปะ สัตว์ ไม่เป็นไรครับเราเทพทูอยู่แล้วสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบตุ้ย แหมเกย์ใครเกย์ไอสัตว์มึงเป็นเกย์โอ้โห ทอมไอสัตว์ทอมแอนเจลี่เหรออ้าวมีคนเข้ามาแล้วครับมาสวัสดีสวัสดีสวัสดีนายนายเป็นตุ๊ดใช่ไหมนายเป็นเกย์เหรอทุยเหี้ยอ้าวมันมีคนเข้ามาอีกแล้ว นายนายนายโอ้โหไอสัตว์ว่ะเข้ามาอย่างเยอะเลยครับเจ็ดหก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งเปิดแม่งเลยสัตว์ เปิดทีบี ปึ๊ก อ่าโอ้โหอีกไม่กี่วิก็จะเริ่มการ พี วี พี กันแล้ว ซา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  ว้าว เก็บของดีมีคุณธรรมก่อน เอาครับนี่นี่มาแล้วครับเห็น skin ผมยัง ถ้าไม่เห็นก็อย่าเห็นกันเลยครับ อ้าวสัตว์ เชี่ย ดุบดูดิดุบดูดิดุบดู ไอ้สัตว์ไม่มีคนยิงธนู What the fuck งง งงเลยครับ มาแล้ว แป๊บครับแป๊บ โอเค เดี๋ยวนั่งต่อครับ เดี๋ยวโดนเรียกใช้งานไปต่อครับเล่นแม่งต่อ สะใจว่ะเอ้ยอันนี้แก้แค้นแป๊บขอที่หนึ่งก่อน ได้ที่หนึ่งกูเลิกเลย ไอ้ซ่าตรวจเข้าไปสิ อ๋อนั่นไง จับมือกันไป ทุย ปัญญาอ่อนแล้วครับผม ดีนะแล้วเข้ามาไม่ต้องรอนะ เอาแม่งทุกอย่าง สัตว์ จะเป็นของกู เอาแม่งทุกอย่าง โอ้ย คือว่ามันเกิดอาการ ไอ้เชี่ยอีกไม่กี่วิจะ พี วี พี กันแล้ว What the fuck ไม่ใช่เปิดออกไปกูตายห่า เชี่ย เมื่อกี้แตกเลยอะ ปักพื้นเขา เห็นยังครับ สกินตัวเฮีย เนี่ย เฮียจริงครับ ไม่เฮียธรรมดาเฮียจริงจังเลยครับ แบบนะ ไอสัตว์ มันมีธนูนครับ เรามีของเฮีย ใช่ไหม yes sir ไอสัตว์กูว่ากูน่าจะได้ pickaxe มามั่งนะ แฮะแฮะแฮะกูฉลาดแป๊บ บางคนอาจจะรู้ครับว่าผมกำลังทำเหี้ยอะไรอยู่ บางคนก็อาจจะอ้าวมึงทำควยอะไรไม่ออกไป พี วี พี กับเขาล่ะเออบางคนก็อาจจะคิดกันอย่างนี้ครับ คือว่าต้องเข้าใจนะครับผมสู้ไม่ได้ไอ้สัตว์อ่ะ อ้าวเหี้ยอ้าว งงเลย งงแป๊บ เหล็กไม่เข้าตัวครับ งงแป๊บ อ้าว เหี้ย อ้าวอยู่ได้ What the fuck อยู่ได้เฉยเลย งงเลยครับ อยู่ได้ ได้ไง What นะ What the fuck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  อ้าวเฮ้ยเกมแบบนี้ What the fuck กูเกมแบบนี้ What the fuck กูเกมแบบนี้ What the fuck กูเกมแบบนี้ สาม สอง หนึ่งไม่สนเปิดดีกว่า What the fuck เหล็กอะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยตายห่าไปคนหนึ่งแล้ว What the fuck? What the fuck? What the fuck? ให้สัตว์เข้ามา ตีเลย พวกมึงรอกูแป๊บ มากูพร้อมรบมา ไม้ช่างมึงช่างแม่มันเถอะ เฮ้เฮ้ มีเหยื่อให้เล่นแล้วครับ ไม่ทันระวังตัวเลยนะ ไอ้น้อง อ้าวสัตว์ มันปิดไปหมดเลย พ่อตาย เอาสัตว์ผู้หญิงตี โอ้โห อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปให้นะสวัสดีครับ